ใครสนใจ ID LINE Rangers ราคาถูกๆคุ้มๆนะครับผมตอนนี้ผมเปิดเพจอยู่นะครับใครสนใจราคาแบบไหนอะไรยังไงก็ทักมาพูดคุยที่เพจผมได้นะครับหรือใครอยากขาย ID ก็ทักมาได้นะครับก็ตอนนี้ผมก็รับฝากขาย ID ด้วยนะครับก็ใครอยากให้ผม โปรโมทลง YouTube หรือโปรโมทID ให้ก็ทักมาที่เพจด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม
โอเคนะครับผมอยู่กับผม RG Ranger นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับทุกคนก็คือคลิปนี้ผมอัดต่อจากคลิปที่รีวิว ID เลยนะครับทุกคนคลิปนี้คือผมจะมาส่องแต่ละ ID ในช่องผมนะครับในคลิปในของผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูเลยว่าแต่ละ ID มันโหดขนาดไหนนะครับทุกคนนะ ในตัวผมนะว่ามี ID ไหนกันบ้างนะครับ คือผมเพิ่งไปได้ ID ใหม่มาเลยครับเพิ่งไปรับซื้อ ID ใหม่มานะครับในช่อง ในช่องอะไรล่ะใน YouTube ในเฟซผมนะครับก็นี่คือที่ผมไปซื้อใหม่มานะครับทุกคนนะ ก็จะมาซื้อมาปั้นเล่นๆนะครับทุกคน ID นี้ก็ยังไม่ได้เปิดตัวหรอกแต่ก็เนี่ยก็มาดูกันก่อนนี่คือ ID 2นะครับทุกคนนะแต่ผมเรียกเป็น ID น้องแล้วกัน ID น้องเพราะว่าผมก็ตอนแรกก็ซื้อให้น้องแหละแต่น้องไม่เอาครับน้องว่าผมไม่เล่นหรอกพี่ตอนแรกมันบอกว่ามันก็จะตอนแรกมันโหลดมาเล่นแล้วแม่งก็ลบทิ้งครับทุกคนผมก็เลยโอเคกูเล่นเองก็ได้มา <laughs> เพราะผมไม่อยากขายครับทุกคนเพราะว่าผมซื้อมาแล้วแต่ผมก็จะเน้นขายแบบถ้าปล่อยตอนนี้มันก็จะแบบยากไงเพราะว่ามันแบบราคาแพงนะครับ ผมก็จะปล่อยแพงก็เลยเก็บไว้เล่นเองเลยก็นี่ ID น้องนะครับก็เอ้ยกูแล้วผมจะออกทำไมเนี่ย ผมจะเรียกว่า ID น้องแล้วกัน เพราะว่าถ้าเรียกเอามาแทน ID 2ผมมามันจะแบบมั่วซั่วกันนะครับเอาเรียกเป็นว่า ID น้องโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ซื้อมาไม่บอกราคาแล้วกัน <laughs> โอเคประมาณนี้เกียร์ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดู ID ต่อไปเลยนะครับ ID ต่อไปก็จะเป็น ID 3นะครับเปิด ID 3ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ID 3อยู่ไหนวะ ID 3นี่ครับ โอเคนี่คือ ID 3นะครับชมหน้า ID 3นะครับใครอยากแอดมานะครับก็ ลิงก์อยู่เอ้ยไม่ใช่ID ไลน์อยู่ด้านล่างคลิปนี้หมดเลยนะครับทุก ID ของผมนะครับยกเว้น ID น้องนะ ID น้องยังไม่ได้แปะนะครับเนื่องจากแบบ ยังไม่ได้เปิดคลิปแบบตัวเปิดตัวแบบเท่าอะไรเท่าไหร่นะครับทุกคนก็ ID อันนี้ ID 3นะครับทุกคนอันนี้คือ ID 3ของผมนะครับทุกคนนะ โอเคก็ ID 3ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะ คือเดี๋ยวผมจะเปิด ID นี้ให้ดู ID นี้คือผมขายให้น้องแถวบ้านนะครับก็เป็น ID เก่าผมนะครับทุกคนนะ ถ้าใครเคยติดตามผมตอนแรกๆก็จะรู้นะครับว่า ID นี้ผมก็แบบ ดูเหมือนน้องเขาจะไม่ได้พัฒนาตรงไหนเลยนะครับเหมือนเขาไม่มีเวลาเล่นหรือเปล่า ก็เท่ายังอยู่เหมือนเดิมเป๊ะๆนะครับทุกคนนะ ก็ไม่ได้พัฒนาตรงไหนนะ ที่ผมเล่นก็ผม ID นี้คือดวงครับดวงล้วนๆเลยนะทุกคนนะ คือแบบดวงดีมากๆ ID นี้ผมบอกเลย ดวงดีจะจัดเลยโอเคมาอันนี้ไม่เกี่ยว ID นี้ไม่เกี่ยวมาดู ID ต่อมา ก็เลย ID นี้ ID ไหนวะ อันนี้ ID 4ครับทุกคน ID 4นะ นี่ ID 4นะครับทุกคนนะ ID 4ของผมนะครับก็ ประมาณนี้เกียร์ประมาณนี้นะครับทุกคน ID 4เดี๋ยวรอดูกันครับว่าผมจะมารีวิวเอเลนอยู่ เดี๋ยวขอรอดูในอนาคตก่อนว่าจะมีอะไรมาเสริมแกร่งให้เอเลนผมหรือเปล่านะครับโอเค มาดูกันกับID 2นะครับนี่ ID 2นะครับทุกคนนี้ ID นี้ผมก็เล่นมานานแล้วทุกคนนานมากๆเลยแหละ ก็มันก็ถือว่ามันก็กากกว่า ID บาง ID อ่ะ ID 3 ID 4อ่ะ ก็โหดกว่านะครับเพราะว่าแบบ ไม่รู้ดิแต่ ID นี้ก็ถือว่าโหดอ่ะโหดในระดับหนึ่งนะครับตอนนี้ก็อยู่ Master 3นะครับทุกคนนะอันนี้ที่เรียกว่า ID 2เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องเรียนผมด้วยนะครับมันดูนี่มันเป็นชื่อผมเลยชื่อจริงผมเลยแล้วก็แบบ เป็นรูปผมเป็นอะไรของผมเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องเรียนนะครับก็เลยแบบ ไม่ได้ตัดสินใจอะไรยังไงนะครับ ID นี้ก็จะเล่นยาวๆเลยนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดู ID ต่อไปกันเลยนะครับว่าจะเป็น ID ไหนนะ ID นี้ ID ไหนวะ ID นี้เหมือนจะเป็น ID NFT ID นี้ ID NFT นะครับทุกคนนะนี่นะครับแชมเปญ NFT นะครับทุกคนนะ ก็จะมีเอเลนมีตัวอะไรบางอย่างคือ ID นี้ผมเหมือนผมเปิดได้อะไรสักอย่างนี่แหละ เหมือนเปิดได้อะไรเพิ่มเติมมาหรือเปล่าวะจำไม่ได้วะ หรือว่าคนละ ID ผมก็งงเหมือนกันนะ ID นี้ก็จะไม่มีอะไรมากครับผมก็ปั้นตัวไอ้นี่เพิ่มขึ้นมาเพราะว่ามันหมดมุกในการเล่นแล้วเพราะว่าแบบตัวมันก็เริ่มแบบกากๆแล้วอ่ะมันหมดมุกที่จะเล่นแล้วก็เลยแบบปั้นตัวบินมาเป็นแบบ ตัวแบบ passion ในการเล่นใหม่ก็คือตอนนี้ผมไม่รู้ไม่แน่ใจว่าจะปั้นบาวล็อกหรือปั้นไก่ทองก่อนดีนะตอนนี้ก็เก็บกบได้ประมาณ14ตัว15ตัวแล้วก็ใครอยากให้ผมปั้นตัวไหนก่อนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับก็ล็อกระหว่างล็อกกับ บาวไก่ทองนะครับทุกคนนะ คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนนะ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจเอาตัวไหนก่อนดีนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนนะก็ใครอยาก add เพื่อนก็ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาดู ID ต่อไปกันเลยนะครับ จะเป็น ID ไหนนะครับไม่รู้ว่า add ไว้หมดหรือเปล่านี่ ID นี้ดูเหมือนจะเป็น ID 7หรือเปล่าวะID นี้เป็น ID 7นะครับก็เปิดก็ปั้นท่านอายมานะครับมีคลิปด้วยนะครับปั้นท่านอายขึ้นมานะครับทุกคนนะ ID นี้สาเหตุนี่ก็คือสาเหตุที่ผมไม่ได้ตามล่า skill โดนแน่นอนเดือนหน้าก็เพราะว่ามันมีอยู่แล้วนะครับทุกคนมันมี6 5ชิ้นนะ ID นี้นะ ก็นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับทีมป้องกันก็นี่ครับ5ตัวนี้เลยจำแต่ตัวมันยังขาดตัวอยู่นะครับทุกคนนะ ID นี้นะโอเค แล้วก็มาดู ID ต่อไปเลย ID นี้เป็น ID ที่ ID 6 ID นี้เป็น ID 6นะครับก็คือ ID 6นี่คือจะเกียร์จะสุดนะครับทุกคนคือเกียร์จะสุดนะครับคือม็อบดูม็อบดิ คือแม่งบ้าครับม็อบดูดิ คือเวอร์คือแบบสุดใช้ได้ทุก option นะครับม็อบนะ โอเคแล้วก็เอเลนนะครับเอเลนใส่โดนแน่นอนด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับแต่ขาดตัว Ranger อยู่โอเค ไอดีนี้เป็น ID 5นะครับทุกคนนะ ID 5นะครับ ก็ ID นี้ก็ปั้นเอ้ย ID นี้นี่ ID ที่เปิดได้นะครับ ชุดนักเรียนของม็อบนะครับ ก็ใส่ให้เอเลนไปนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวใส่นะ <laughs> ก็โอเคประมาณนี้นะครับ สำหรับ ID 5นะครับ หมดหรือยังวะเนี่ย หมดหรือยังใครอยาก add เพื่อนก็มาได้นะครับ ลิงก์ด้านล่างคลิป เอ้ย ลิงก์อีกแล้ว หมดยังวะ เป็นแบบผมแปะไว้หมดแล้ว ทุกคนน่าจะหมดแล้วนะ เท่าที่คิดนะ หมดแล้ว อันนี้ดีใครวะเนี่ย โอ้โห ใครบ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ย คนนี้หนูเหมือนจะ add ผมมาตั้งนานมากแล้วนะ สุดยอดมากน้องคนนี้คือแบบป้ายแดงนะครับ คือสุดจัด คือบางคนเล่นป้ายดงป้ายแดงนี่ไอดีเวอร์จัดเลยพี่สมโชคนะครับ ทุกคนนะ พี่สมโชคนะครับนี่โอ้โห คือสุดอะเชี่ยคือแบบ คือแม่งเวอร์อะ <laughs> เวอร์จริงครับทุกคนพี่สมโชคนะ แร่ต้องแบบ ต่ำๆมา500ทุกตัวทุกดิ ลดแร่สูงสุดเลยนะเนี่ยแต่ละตัว โอ้โหสุดจัดเลย สุดยอดนะผมเห็นแล้วแบบ คือพี่เขาแบบสุดจริงครับพี่คนนี้ โอ้ยตัวอะไรตำนาน เคฟเลื่อนหมดแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว โอเคผมอยากรีวิวไอดีพี่สมโชคว่ะ อยากเอามาแบบทำคลิปรีวิวอ่ะเดี๋ยวขอแบบ เดี๋ยวลองขอไปถามพี่แกดูผมก็อยากได้มารีวิวดู อยากมารีวิวว่าแบบสุดจริงเพราะผมแบบเติม รูบี้เติมอะไรผมเติมกับพี่สมโชคตลอดเลยนะ โอเค แล้วผมก็จะเปิดตรงนี้ตลอดด้วยนะครับทุกคนเวลาทุกวันนะครับผมก็จะเปิดทุกวันเลยนะครับตรงคะแนน F นะครับ ก็ผมบอกเลยว่าทุกวันนะครับนี่ครับ โอเคนี่เลยทุกวันทุกวัน ใส่ทุกวันนะครับทุกคนค่อยๆเปิดตามล่าไปทีละตัวนะ ไอดีหลักของผมนะครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนนะ ก็เปิดทุกวันเลยไอดีหลัก ใครอยาก add มาก็ผมแปะทุกเกือบทุกไอดีนะครับก็เรียกได้ว่าเกือบทุกไอดีนะครับทุกคนนะเพราะว่าบางไอดีอาจจะยังไม่ได้แปะนะครับ นี่ครับสาเหตุที่ผมทำนะครับทุกคนนะ โอเคก็ประมาณนี้ถึงมันจะ5เพชรแต่มันรวมกันเยอะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ